ค่ะ วันนี้ Crochet Hunter นะคะ จะมาสอนการทำขั้วดอกนะ ค่ะ ดอกที่รีดแล้วนะคะ จะเป็นทรงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราจะมาขึ้นขั้วดอกให้ดูนะคะ เริ่มต้นจากการทำก้านเลยค่ะ สักครู่นะคะ ขอปรับกล้องนิดนึง ค่ะ เริ่มต้นจากการ จับเส้นสีเขียวไว้นะคะ ค่ะ จับเส้นสีเขียวไว้ มาต่อด้วยการ โค้งวาดเข็มไปข้างหลังนะคะ เอาเส้นสีขาวมาข้างหน้า พอเกี่ยวเส้นสีเขียวได้แล้วผลักเส้นสีขาวไปข้างหลังค่ะ แล้วก็ ค่ะ ประมาณนี้นะ เกี่ยวไหมลอดห่วงมาแล้ว อันนี้คือก้านที่หนึ่ง ก้านที่สองทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ ปลดสอง อันนี้จะเป็นในส่วนของการทำ ทำก้านดอกนะคะ วันนี้ขออภัยนะคะ เพราะว่าจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าแสงในห้องอาจจะมืดนิดนึงอะค่ะ อันนี้เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ฟ้ามันอาจจะครึ้มๆนิดนึง การถักก้านดอกนะคะ จะถักประมาณสัก หกถึงเจ็ดหลักค่ะ แต่ของจันเนี่ย จันใช้เจ็ดหลักนะคะ ก็จะเป็นระยะห่างระหว่าง ขั้วดอกหนึ่งไปอีกขั้วดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ลอดสองประมาณนี้นะ แล้วก็หลักที่เจ็ดค่ะ ต่อจะไปจะเป็นการขึ้นขั้วดอกแล้วนะคะ ใช้ทั้งหมดสามโซ่ค่ะ ขึ้นโซ่สามมา แล้วก็ พอหนึ่งคอค่ะ พอหนึ่งคอปลดสาม ก็คือการทำ A นั่นแหละค่ะ ทำ A ทั้งหมดหกหลักค่ะ A หลักที่สอง A หลักที่สาม A หลักที่สี่ A หลักที่ห้าค่ะ เอ หลักที่หกค่ะ ต่อไปพลิกขั้วไปทางด้านหลังค่ะ จับเส้นสีขาวกับเส้นสีเขียวให้เป็นคู่กันนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักที่สองค่ะ อันนี้จะลอดห่วงยากนิดนึงนะคะ มันจะแน่นๆนิดนึง ทำการซีค่ะ ซีลงไปเลย แล้วก็แทงเข็มลงไปเพิ่มความหนาของขั้วดอกนะคะ แทงเข็มลงที่เดิมค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา อันนี้จะเป็นเส้นคู่สองคู่นะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดห่วงค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำ ทำกลีบ กลีบดอกทั้งหมดหกกลีบนะคะ มาริลาหกกลีบ หรือใครจะเพิ่มเป็นเจ็ดกลีบก็ได้ค่ะ ขั้วดอกจะประมาณนี้เลยค่ะ จะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของ อ่ากลีบดอกทั้งหมดหกดอกนะคะ หรือว่าใครจะทำเจ็ดกลีบก็ได้แล้วแต่ ต่อไปค่ะ การทำกลีบดอกนะคะ จับเส้นสีขาวขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้โซ่สี่ค่ะ การลงหลักในขั้วแรกนะคะ จะลงใน จะลงในขั้วที่เราใช้เส้นคู่ขึ้นมาค่ะ ลงประมาณนี้เลย แล้วก็ปลดสอง พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็ลงหลักเดิมค่ะ ปลดสองครั้งที่หนึ่งค่ะ ปลดสองครั้งที่สอง แล้วก็ปลดทั้งหมดสามหลักค่ะ แล้วก็โซ่สามนะคะ จะทำให้ ปลายของกลีบเนี่ย มันจะแหลมๆนิดนึง อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครจะชอบ กลีบแหลมหรือว่ากลีบมนๆนิดนึงก็ ตามสบายเลยค่ะ อาจจะใช้โซ่สองหรือโซ่สามก็ได้ ปิดกลีบค่ะด้วยโซ่สามนะคะ แล้วก็ลงมาซีที่ ที่ที่ที่หลักที่หลักแรกค่ะ ต่อไปจะทำเหมือนกันเลยค่ะ อย่าลืมเส้นสีเขียวนะคะ พาดเส้นสีเขียว แล้วก็เริ่มการถักกลีบที่สองได้เลยค่ะ ทำเหมือนกลีบแรกเลย แล้วก็กลีบที่สามนะคะ อย่าลืมนะ กลีบที่สามทำแบบนี้ค่ะ เอาเส้นสีเขียวไว้ตรงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ เราจะเก็บเส้นที่สามไว้ตรงกลางแล้วนะ เพื่อที่จะทำขั้วดอกให้มันกลาง แล้วก็ถักต่อไปทั้งหมดหกกลีบเลยค่ะ จากกลีบที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หกนะคะ ช่องว่างระหว่างช่องที่หนึ่งกับช่องที่หก ถ้ามันว่างเกินไปก็ใช้การซีนะคะ นี่ค่ะ ใช้การซีให้ กลีบดอกมันมาชิดกันมากที่สุดค่ะ แล้วก็ทำโซ่หนึ่งเข้ามาค่ะ ถอดปลายเข็มออกนะคะ เพื่อที่จะกลับปลายเข็มให้ให้ให้ด้ายมันอ่าไม่หมุนให้ด้ายมันไม่พันกันจนเกินไปนะคะ ก็กลับเข็มโดยการที่ ลงเข็มลงไปในกึ่งกลางของกลีบค่ะกึ่งกลางของดอกนะแล้วก็จับเส้นสีเขียวขึ้นมาค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลอดใต้กึ่งกลางนะคะ แล้วก็ทำการซีค่ะทั้งสองเส้นเลยสีเขียวกับสีขาวนะคะตอนนี้จะอยู่กึ่งกลางแล้วค่ะ จะเป็นขั้นตอนต่อไปในการทำ ก้านดอกแล้วนะคะ ก็จะเหมือนกับการที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้เลยอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วค่ะเสร็จสิ้นในการทำขั้วดอกแล้วก็ขึ้นกลีบหกกลีบแล้วค่ะ แล้วก็เราจะทำเหมือนเดิมเลยทำก้านหกหลักนะคะโดยการที่เอาสีขาวมาไว้ข้างหน้าเกี่ยวเส้นสีเขียวผลักเส้นสีขาวไปข้างหลังนะคะแล้วเราก็ลอดห่วงค่ะอันนี้จะได้ก้านดอกหนึ่งหลักละ หลักที่สองทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะเกี่ยวขึ้นมา จับเส้นสีเขียวไว้แน่นๆนะคะ จับดึงให้ตึงนะคะ ก้านก้านดอกจะมองไม่เห็นเส้นสีขาวค่ะจะเป็นเส้นสีเขียวเส้นเดียวดูนะคะ ลอดใต้เส้นสีขาวเกี่ยวไหมลอดห่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงให้ตึงๆนิดนึงนะคะมันมันจะค่อนข้างอ่าเป็นก้านที่ค่อนข้างแข็งแรงค่ะ นับไปจนถึงเจ็ดหลักนะคะ ดึงให้ตึงนิดนึงค่ะเพื่อผลงานที่สวยงามนะ จะไม่เห็น จุดโหว่สีขาวนะคะแล้วก็ทำขั้วดอกเหมือนเดิมเลยค่ะขึ้นโซ่สามแล้วก็ A อีกหกหลักค่ะ A หลักที่หนึ่ง A หลักที่สองค่ะ A หลักที่สาม A หลักที่สี่ A หลักที่ห้าค่ะ แล้วก็ A หลักที่หกค่ะ จะทำให้อ่าเซฟคลิปไว้แล้วก็ ทำให้คลิปวิดีโอสโลว์ก็ได้นะคะ จะได้จะได้ทำพร้อมกันช้าๆนะคะท่านที่ทำไม่ทันเนาะ บีบขั้วดอกเข้าหากันนิดนึงค่ะแล้วก็แทงหัวเข็มลงไปในหลักที่สองนะคะ จะขึ้นสูงมาสักนิดนึงอันอันนี้จะแทงยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ทำการซีค่ะ เพิ่มความแข็งแข็งแรงให้ขั้วดอกนะคะโดยการที่ เอาด้ายเนี่ยลอดห่วงมาแล้วแล้วก็แทงเข็มลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะดึงเส้นคู่ขึ้นมาค่ะแล้วก็ลอดห่วง คราวนี้ก็จะขึ้น จะขึ้นขั้นตอนของการทำ กลีบ ซ้ำอีกเหมือนเดิมค่ะ ปกติก็จะทำ พวงหนึ่งอุบะพวงหนึ่งก็จะทำประมาณสัก หก หกดอกนะคะ หกดอกนี่ค่ะ ขั้วดอกก็จะอยู่กึ่งกลางประมาณนี้เลยค่ะ ท่านไหนที่ทำไม่ทันนะคะ กดสโลว์คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ทำตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมี ทริคดีๆ เดี๋ยวจะเอามาแชร์อีก